วัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map ไซตามะเกะ มากี่ทีก็อย่างเงี้ยทุกคน มาแล้วทุกคน ไม่รู้ อี พี ที่เท่าไหร่แต่ผมมากับเพื่อนผมด้วย เพื่อนอยู่ไหน
ให้ดู
เพื่อนไอ้ฮาแลนด์อยู่ไหน ฮาแลนด์ที่เขากลายร่างบ่าวดำทุกคน ฮาแลนด์เขาเปลี่ยนตัว ไม่รู้ทุกคนจะชอบไหมไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบฮาแลนด์หรือชอบตอนเขาแต่งตัวใหม่ใช่ไหม โว้ยนี่ก็เก่งจริงๆเลย ลาเธอได้สักทีลาแล้วเดี๋ยวละ
ลาเพื่อกดปุ่มสลี ลาก่อน
เพื่อนในหลุดแล้วเพื่อนเพื่อนในหลุดนะ ที่ผมเข้ามาเห็นเขาบอกว่ามันมีโหมดหนึ่งหนึ่งเนี่ยจอยหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้แหละ
อืมโซแซด
เอาเอาเอา คอหักเลยทุกคน อืมเก่งเกินอ้าเอ้าเอือ ทุกคนจำไอ้ตัวนั้นได้ไหมทุกคนที่ทุกคนอยากให้ผมเล่นนะก่อนตอนที่ Robux อะ ไม่เล่นได้ยังฟะ เล่นได้ยังอะ
ยัง
ทำไมคนกระหน่ำซัมเมอร์เซลมันเยอะจังเลย โอเคสองร้อยสองร้อยโลปิดไปเลย คนที่โลหมดอย่างผมไม่สามารถเล่นมันได้หรอกครับ ไม่ไงไม่ไงอืม
ขอข้าวไก่ครับ
จุบจุบโอ้พระเจ้า จับตาย ลำมวยไทยเก๊กมวยไทยเก๊กจุบ รู้ไหมว่าขโมยมาก่อนอืมอืม เออ เก่งเหมือนกันนี่ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะเออ ฮ่าฮ่าชา ฮึบฮึบนี่โอ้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  ฮึบเอ้ยโอ้เขาเบียงผม เฮ้ยเออเออเอือเอือ เพื่อนเข้ามาแล้วๆ ผมจะโดนฆ่าอยู่แล้ว ผมจะโดนฆ่าอยู่แล้วเออเออเวียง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  เอออาก เวียงเวียงอืมลาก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  ฟุบฟุบ เออเอาเอา ชาชุบนี
ทำไมกากจัง
่ บล็อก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 นี่บล็อกบล็อกก่อน ฟ้าชุบชุบนี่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 ชุบอือหือ ฟิง เอ้ย ไม่โดน ต่อยต่อยต่อย
ลำบากน่าดู
เออลำบากเลย อ้าว เพื่อนเอ้านี่ไงเพื่อนผมมาแล้วนี่คุณดำนี่ ที่เพื่อนฮาแลนด์ทุกคนฮาแลนด์เองแต่เขาแต่งตัวใหม่คุณฆ่าผม
ไม่รู้
คุณเบียงใส่หน้าผม ไปหมดหนึ่งหนึ่งเลย ผมไปหมดหนึ่งหนึ่งละ
เดี๋ยว แป๊บนึงขอค่าเนี่ย
มาแล้วหมดหนึ่งหนึ่งทุกคน เร็วๆเพื่อน
ดูแกงแบงอยู่
รอนายที่หมดหนึ่งหนึ่งอยู่อะไรกำลัง มันเรียกผู้เล่นให้เราเองหรือว่าเราเลือกได้ฟะ
น่าจะเลือกให้ให้จะมันให้เลือกเอง
จริงเหรอ มันให้เลือกเองเหรอ คุณมาเร็วๆเร็วๆ ใครมีความรู้อะไรก็บอกมานะทุกคน อืม เข้าไปกันแล้วเข้าไปหนึ่งหนึ่งกันแล้ว
เหลือโดนแกงแบงอยู่
เอาผมก็ไปผมเผลอไปหนึ่งหนึ่งกับเขาไม่เป็นไรผมขอไปหนึ่งหนึ่งกับพวกเขาอะ ผมได้หนึ่งหนึ่งกับใคร ที่นี่มันที่ไหน โอ้ชิตสาม
โอเคตาย
สองหนึ่ง ผมได้หนึ่งหนึ่งกับใคร ไม่รู้เราจะใส่เลยละกัน ฟุบอือหือ ฟุบฟุบชุบไม่ไม่ไม่เอาจะเอาเหรอเอาเหรอ เอ้ยมาธรรมดามาธรรมดามาธรรมดา คนธรรมดาเป็นคนธรรมดา เข้าเข้าเข้า ยัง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 หนีนี่ว่าหนีนี่ว่าไม่แน่ไม่แน่อันนี้ไม่แน่ runner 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 ไม่รู้ runner โลกเอ๋ยล่าสุด เอ้ยจุบ ฟุบนี่หุยชุบฟุบนี่ ไม่โดนไม่โดน หลบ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 เอ้าคุณนี่มันหนึ่งกับใครอย่างนั้นเลย
ไม่รู้อ่ะแต่ที่รู้ค่าคิวเยอะกว่า โอ้
โอ้ยยะอืมอืม อืม
อยู่ฉันก็จับไม่ได้ ได้พีพีกับเบคอนน้อย
จริงเหรอ เบคอนน้อยเพื่อน นายรังแกเบคอนอย่างนั้นเลย นี่จะบอกว่านายรังแกเบคอนอย่างนั้นเลย
ใช่แล้ว
แสดงว่านายไม่ใช่พวกเดียวกับเรา เฮ้ย ให้ชะ ฮุชุบนายบังอาจรังแก เฮ้ยเชี่ย skill สี่มันคืออะไรทุกคนไม่เคยใช้ ใช้ก็ครั้งนี้แหละ
เฮ้ยเบคอนลอยได้
เล็งเล็งเล็ง เล็งก่อนเสมอ เอ้า
อ่ะอ่ะฮะ
เบคอนยอมแพ้หรือว่าแพ้
ใช่ ออก
เอ้ย รู้คุณแพ้เบคอน
ฮะ
ชื่อคุณไม่แพ้ใช่ไหม
ใช่สี่
ผมยังไม่จบเลยเนี่ยศึกผม เออเออ หลบเฉยหลบเฉยหลบเฉย อือหือ โอ้ ไม่ เฮ้ยเออเออเออบัดกัน เออ เอออ๋อ skill สี่คืออย่างนี้นี่เอง
อ่ะ ใครเข้ารหัสวะ มีคนเข้ารหัส อืมแล้วมีเวลาเมีย อืม ใครบอกอ่านเข้ารหัสฉันกัน
เออ อือหือ โอ้ยยัง โหทุกคน
มันรู้ไปใครเป็นใคร
แพ้แน่ โอ้ย โอ้ผมตาย
ใครเข้ารหัสไม่รู้แต่ให้รู้ข้าเป็นรหัส
ใครก็เคยเป็น อ๋อผมตาย โอ้ยชิต เฮ้ย เอ้ยรอบสองเราก็จะไม่แพ้ แล้วก็จะไม่แพ้เขาอีกแล้ว ปิ้ง เอ้าไม่นะทุกคน โอ้ไม่
ใครเปลี่ยนเมล เออรอดละ อืมใครมาเป็นเมลฉันก็ตาย
ผมตาย
ติดพินไว้ก่อน
ผมตายทุกคน ผมตาย ผมตาย
บังอาจมากใครดู ที่บังเอิญขนาดฉันอย่างนี้
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ ปิดคลิป